ครับสวัสดีครับนะวันนี้เราอยู่มหาชนคนละล้านนะฮะเราอยู่กันที่จังหวัดตรังนะครับวันนี้เรามาที่บ้านซีเรนะฮะมางานแต่ง นะฮะน้องบ่าวที่น่ารักที่จังหวัดตรังนะใครที่ติดตามบังยูมหาชนคนละล้านนะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่นี่ฮะมาแต่เมื่อวานนะฮะเดี๋ยวไปถ่ายวิวสวยๆนะฮะบริเวณงานแต่งที่นี่นะครับกับบังยูมหาชนคนละล้านฮะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าสาวกันนะกับเจ้าบ่าวว่ามีความรู้สึกยังไงสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวบังยูพาไปครับแต่วันนี้ไปกันเลยฮะ ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเรามาอยู่ใกล้ๆเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะฮะน้องนันนะฮะสุดหล่อนะครับเดี๋ยวเจ้าสาวนะฮะสุดสวยนะวันนี้บังยูเดี๋ยวสัมภาษณ์ความรู้สึกนะทั้งสองคนที่นี่นะครับเรามาถึงบ้านนะฮะมาจากแดนไกลนะมาจากภูเก็ตนะครับ บังยูมหาชนคนละล้านครับ สวัสดีครับน้องนันครับ
สวัสดีครับบังยู กับ
เป็นเป็นไงบ้างวันนี้ความรู้สึกวันนี้สำหรับวันแต่งงาน
รู้รู้สึกภูมิ ภูมิใจและ ดีใจมากเลยที่ได้เจอผู้คนมากมายที่ว่าให้มาให้กำลังใจในในงานแต่งนี้ครับ
ครับ ถือว่างานน้องชายคนหนึ่งบังยูก็ต้องมานะไกลแค่ไหนก็ต้องมาเนาะ
ครับครับ ขอบคุณบังยูมากครับอุตส่าห์มาตั้งแต่เมื่อคืน
ครับ ครับก็ดีใจนะฮะ ก็ดีใจที่ได้มาเจอในวันนี้นะฮะมาเจอญาติพี่น้องมาเจอพรรคพวกหลายๆ
ครับ ถือว่าเป็นญาติเป็นพี่น้องกันหมด
ครับ
ครับครับ
ก็ถือว่างานแต่งในวันนี้นะฮะช่วยกันหมดทุกคนเลย
ครับ คือว่ามันได้ หลายอย่างคือเป็นจุดส่วนส่วนรวมที่จะได้มารู้จักญาติพี่น้องกันใช่ใช่เพราะว่านานแล้วไม่ได้
พบญาติกันด้วย ครับ
เจอเจอพร้อมกันหลายคน
ครับ ครับส่วนสำหรับเจ้าสาวนะฮะน้องสาวคนสวยนะเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาในงานนะคะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้นะฮะเราเรามีคลิปพิเศษนะฮะบอกท่านผู้ฟังนะฮะท่านผู้ชมที่นั่งชมบังยูมหาชนคนละล้านนะฮะเรามีคลิปพิเศษวันนี้เราจัดให้เต็มที่นะฮะสำหรับน้องบ่าวที่น่ารักและเจ้าสาวคนสวยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามนะฮะบริเวณรอบๆงานแต่งนะฮะวันนี้มีทั้งพรรคพวกพี่น้องมีญาติญาติมีทุกคนนะฮะที่มาที่นี่นะฮะในส่วนของบังยูเองนะครับมาไกลนะมาบอกว่ามาไกลมาเพื่อน้องหนันโดยเฉพาะ
ครับ เพราะว่าบังยูเราอยู่ด้วยกันกันนานแล้ว
ใช่เราอยู่มาก่อนนะก่อนที่เราจะทำคลิปอะไรก็แล้วแต่นะเราอยู่กันที่นี่
ครับ ครับ ครับ
นะตลอดเวลานะครับส่วนน้องเจ้าสาวชื่อชื่อจริงชื่ออะไร
จิราวันค่ะ
จิราวันชื่อเล่น
ชื่อไว้ค่ะ
น้องไว้ส่วนเจ้าบ่าวนะฮะแนะนำตัวเองเลย
น้องไว้น้องไว้ ครับเจ้าบ่าวชื่อบังหนันครับชื่อจริงชื่อสมยศหามานะครับ
ครับ ครับ
ภูมิภูมิใจมากเลยวันนี้
แล้วพี่น้องมีทั้งหมดกี่คนน้องนัน
พี่น้อง จริงๆทั้งหมดเจ็ดคนครับ
ใช่ไหม
ครับหญิงสี่ผู้ชายสามครับนี่นี่พี่พี่ชายอีกคนหนึ่ง
แล้ววันนี้ เดี๋ยวบังยูเก็บข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยว
ครับ
ตัดต่อให้เอง
ครับขอบคุณมากครับ
นะฮะวันนี้คลิปพิเศษนะครับที่เราต้องมาทำกันที่นี่
ครับครับ ครับครับ
นะครับ และความรู้สึกของน้อง เจ้าสาวครับเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาในงานมาร่วมงานมาร่วมยินดีอะค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วขอเชิญทุกคนด้วยนะครับพี่น้องที่ว่ายังไม่ได้มาก็ ขอขอร่วมเชิญเข้ารับประทานอาหารได้นะครับ
ครับ
ทุกคนครับ
ก็นะฮะใครใครที่นั่งชมอยู่ในเวลานี้นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆนะฮะ
ก็ ก็
บังยูมหาชนคนละล้าครับเรามากันถึงจังหวัดตรังนะครับวันนี้เราก็อวยพรให้ทั้งสองคนนะฮะมีความสุขมากๆนะฮะทั้งทั้งน้องหนันนะครับทั้งเจ้าสาวนะฮะถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปรายการพิเศษนะฮะรายการพิเศษนะฮะกับบังยูมหาชนคนละล้า
นู่นนู่นนู่นพี่ชายอีกคนหนึ่ง
ส่วนพี่ชายด้านหลังนะครับอันนี้มาแล้วครับ
อยู่ เป็นหัวหานคนนี้เป็นหัวหานให้
อันนี้เจ้างานนะครับเป็นไงบ้างครับเจ้างาน
ก็อ่านผ่านไปด้วยดีนะครับก็พี่น้องทุกคนที่บอกก็มากันเกือบหมดก็แล้วกัน พอมีบางส่วนที่ยังไม่บอกก็ขอมามาอัพด้วย
ครับ
เพื่อนๆข้างนอกนะถ้ามีโอกาสข้างหน้าเดี๋ยวก็เรียนเชิญอีกอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าตั้งแต่ตรงนี้
ครับ
นะครับ
ครับก็ขอบคุณบางต่อนะฮะบางต่อขอบคุณมากนะฮะวันนี้ต้อนรับอย่างดีนะฮะบางต่อ
นู่นพี่สะใภ้
นะฮะ
ตรงนู้นแม่
เดี๋ยวเราไปเก็บภาพต่อนะฮะว่าพี่สะใภ้ความรู้สึกในในหลานคือหลานสะใภ้นะฮะวันนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวตามกันไปฮะ อันนี้ฮะเราอยู่มหาชนคนละล้าครับวันนี้เราอยู่กับ พ่ออ่าขอไปนะแม่เจ้าบ่าวนะ
แม่เจ้าบ่าวค่ะ
น้าสาวนะครับและก็คนนี้ฮะอันนี้คนที่สะใภ้เนาะ
เสื้อแดงครับอันนี้พี่สะใภ้ นั่นหน้าหน้าสาวนู่นพี่สาวอันนี้หน้าสาวครับ
อันนี้เรา อันนี้น้าสาว คนนี้
ตอนนี้
น้าสาวใช่ไหม
หน้าสาวครับ
นะวันนี้เราคลิปพิเศษนะเรามาทำกันที่จังหวัดตรังนะฮะเรามาไกลจากภูเก็ตนะฮะท่านผู้ชมที่นั่งชมอยู่ในเวลานี้นะก็อวยพร
อันนี้พี่สาว
วันวิวาห์ของน้องทั้งสองด้วยนะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ คุณมะพูดได้ได้ครับพูดได้
ไม่
เอาเล่นได้
ได้
บายดีค่ะ
ไปเลยมา รู้สึกยินดี
วันนี้ได้ได้ลูกมา
ขอบคุณทุกคน
มีความสุขมากไหมครับ
มีความสุขมากค่ะ
ก็ อยากให้น้องทั้งสองครับ อยู่กันแบบผือแบบไหนอวยพรให้น้องน้อย
น้องอยู่
อยู่ให้นานอยู่ให้มีความ
เอาเอาอย่าน้องเลย
อยู่นานๆมีความสุข
สุขไงอยู่ให้ได้เออ
อืม
ครับ
นานๆแต่พี่
ก็มีงานการเจริญรุ่งเรื่อง
อยู่กันนาน
แล้วและ
ครับ
เออ
และพี่สะใภ้ล่ะครับไปทางพี่สะใภ้บ้างเป็นไงบ้างครับเอาอวยพรให้น้องดีกว่าเนาะ
ๆค่ะ
อุตส่าห์มาจากสตูลตั้งแต่วันก่อนเลยครับเป็น
ครับมาไกลด้วย นะครับ
อ่
แม่เป็นแม่
ครับ
าขอขอให้มีความสุขอยู่กันเอ่อ
แม่
อภัยให้กันและกันเนาะ
ครับครับ
อยู่บันแบบมีเอ่อ ให้เจริญรุ่งเรืองไป
ดีใจไหมวันนี้น้องน้องน้อง
<laughs> ดีใจค่ะดีใจดีใจค่ะ
น้องมีความสุขนะในวันแต่งงานดีใจไหมครับ
ค่ะดีใจค่ะอุตส่าห์มาจากสตูลเนาะ
ครับ ขับมาไกลด้วยเนาะจากส
จ้า
ครับ
ตูลเดินทางมาไกล
นี่น้าสาว
อ่าน้าสาน้าสาค่ะ
นะ น้าสาวอีกคนแล้วกันเป็นไงบ้างครับ
เอาน้าสาวมาจากเกาหลีบง
นี่ได้ข่าวว่ามาจากเกาหลีบงใช่ไหมฮะ
มังแรงแล้ว
ใช่ค่ะ
เออมาแต่รีบงกันนู่นเลยมากับมัดบ้านเลย
ครับมาวัดบ้านเลยไหมครับ
มามัดบ้านเลยดีใจแล้วในแต่งงาน
มันบื้อมาครับวันนี้ มาแต่งงานล้าน
มัน
มีความสุขไหมครับ
มีความทุกข์เลย
อ่ะอยากอวยพรอะไรให้กับ
อ่ะมันโยโลกบ้านโลกเต็มบ้านล้านเต็มเมืองเลย
ล้านถังซอง ครับเอาให้ดกเต็มบ้านล้านเต็มเมืองเนาะ
มัน
นะครับอ้าวคนต่อไปคนต่อไป
เอาละมึงอย่าแบ่งๆกันกิน
ค่ะ
คนว่าใกล้เตา
อ๋อ
เอาเลย
เอาก็ให้ร้านมีความสุขมากๆ มีลูกไวๆ
ครับ
ไอ้บุญหาปลาได้ชม เอาไป
เอานี่อันนี้พี่สาวพี่สาว
ค่ะนี่
เอาจำปาไปเลย ความรู้สึกเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แกงนั่นนี่แกงเอา
เอาเอาให้
มา
ให้น้องใจละให้มีความสุขมากๆค่ะดีใจมากๆเลย ค่ะ
เดี๋ยวเราเรา
จะได้ไป
ให้เจ้าสาว เดี๋ยว
จะได้ไปตาลงกลัวหลานน้ำปาดผู้ลงกลัวหลาน
สวัสดีค่ะ
มามาชื่ออะไร ถามก่อน
บอกเกียรติตาไปก็ได้
ร่ม ร่มค่ะ
วันนี้ดีใจนะฮะที่ที่ได้ลูกเขยมาหนึ่งคน
ดีใจค่ะ
ตัวเองได้แต่งงานวันนี้คือเจ้าสาวนะฮะเจ้าสาวก็น่ารักมากมาดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะ
ดีใจใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ถามตรงๆวันนี้ ลูกเขยคนนี้ชอบไหมครับ ถามความรู้สึกว่าชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหม
ลูกเขยคนนี้เป็นไรบ้าง
ถามถามจากใจจริงว่าลูกเขยคนนี้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมไหมฮะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ชมเลยครับชมเลย
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมเนาะแล้วถามถามอีกอย่างนะ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถามเรื่อง ต่อไปวางอนาคตของลูกเขยแล้วก็ลูกสาวเป็นยังไงบ้างวางอนาคตให้ทั้งสองคน
ให้อยู่กันมีความสุขให้ตั้งใจทำงานสร้างด้านหาครอบครัวให้ดีๆค่ะ
ก็ขอให้ทั้งสองมีความสุขแล้วกัน
ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณมากมากครับผมครับ
ค่ะ
นะ
เพื่อนน้องใหม่หน่อย
เป็นเป็นเจ้าตาเว้ยนะเจ้าตาอยู่ภูเก็ต
อ๋อมาไกลนี่เลย
ไม่เราตัวใหม่
อันนี้เป็นยำมะม่วง ยำยำมะม่วงกับกะปิค่ะกะปิบ้าน
อันนี้อาหารแนะนำงานแต่งวันนี้มีมีอะไรบ้างครับแนะนำหน่อย
แนะนำวันนี้นะคะเป็นยำกะปิยำมะม่วงกะปิค่ะแล้วก็ แล้วก็เป็นปลาสามรสนะคะนี่นะคะ อันนี้ แล้วก็เป็นเป็นแกงเนื้อเป็นแกงเป็นแกงเนื้อภาษาใต้ก็เรียกว่าแกงเหนือวัว อ่าแกงเหนือวัวนะคะอันนี้ร่อยมากค่ะถ้ามาถ้ามางานปักใต้ต้องเจอกับแกงเหนือวัวนี่แหละค่ะ
แล้วแล้วอาหารทั้งหมดใครทำมา
ก็เป็นเป็นญาติญาติที่รวม ร่วมด้วยช่วยกันค่ะอ่า
อาหารมีกี่อย่างฮะ
อ่านะวันนี้นะคะสี่อย่างค่ะอ่า
ดีใจไหมเห็นทั้งสองมีความสุข
ดีใจมากค่ะก็ มันเหมือนเป็นงานรวมญาติด้วยค่ะอ่า
ก็ถือว่างานแต่งก็คืองานรวมญาติ
ใช่ อาพบปะสังสรรค์ค่ะ
ได้ได้เจอญาติ
ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณมากนะสำหรับวันนี้
จ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
จ้าสวยด้วยกันขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับจ้าเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะเอ่อสบายดีสนุกดีด้วยค่ะ
งานแต่งมีงานงานแต่งวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
<laughs> วันวันนี้เหรอคะ
ครับ
ก็รู้สึกเหนื่อยนิดนึง แต่ว่าก็ก็มีความสุขดีค่ะ
กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นอะไรกันฮะ
อยากเป็นเป็นอะไรกันดีนะ <laughs> เป็นญาตินะคะกับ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 เจ้าบ่าวอะค่ะ
หรือว่ามาช่วยงานแต่งหลานงานแต่งน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
บ้างครับ แล้วก็ทานข้าวยังไงนี่
ทานแล้วสองรอบแล้วค่ะวันนี้
ครับเดี๋ยวเอาคนต่อไปว่าเป็นยังไงบ้างฮะมีความรู้สึกยังไงครับงานแต่งวันนี้ฮะ
อืมไม่อ่านเลย
อันนี้พี่สาวเจ้าบ่าวนะ
อ่าคนนี้คนนี้พี่สาว
สองคน
คนนี้ก็พี่สาว
นะฮะ
เอาเลยค่ะ
ครับดีใจไหมวันนี้สำหรับงานแต่งน้อง
ดีใจมากเลยค่ะ น้องคนสุดท้อง
ครับ
จัดงานให้
ใครจัดฮะงานนี้
พี่พี่ช่วยพี่พี่ช่วยกัน
คือในญาติทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่
ครับแล้วก็ทางเจ้าสาวเจ้าบ่าวได้ได้น้องสะใภ้วันนี้ความรู้สึกจริงๆจากใจดีใจมากใช่ไหม
ตื่นตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ครับอยากอวยพรให้ทั้งสองคนบ้างครับ
อยากให้มีความสุขแล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆ
ครับ ก็อวยพรให้ทั้งสองคนหน่อยฮะ
ขอให้มีความสุขมาก
ครับ ขอบคุณจ้ามากครับขอบคุณครับ
ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้นะฮะ บังยูมหาชนคนละล้าเราอยู่กันหลังครัวนะฮะเดี๋ยวเราเรามาถามความรู้สึกนะครับแล้วก็แม่ครัวสำหรับวันนี้นะฮะ
เจ้าให้ดีนะ
ว่ามีความรู้สึกยังไงกับงานแต่งนะฮะญาติญาติวันนี้ครับ เป็นไงบ้างครับก้าเหนื่อยไหมฮะ
ไม่เหนื่อยจ้า
เอ่อดีใจฮะวันนี้งานแต่ง
ดีใจตะวันแต่งหลาน
ครับงานแต่งหลานนะครับ
อ่า
อันนี้เตรียมงานกันวันไหนบ้างฮะ
เปรี้ยวมากี่วันเลยนะสามสามสี่วันแล้ว
สามสี่วัน นะครับอาหารมีอะไรบ้างครับที่ทำวันนี้
อ่าจะดูตามตัวเราเรา
มีอะไรบ้างครับ
ตามจัน
นะครับอาหารนะฮะที่เราเห็นอยู่นะครับ เอ่อก็มี แกงจืดนะครับแล้วก็
แกงจืดแล้วก็ปลาทอด
มีปลาสามรสนะครับแล้วก็ยังมี
แกงเนื้อ
ในเรื่องของ ยำใช่ไหมครับ
จ้า
มียำแล้วก็แกงเนื้อนะครับก็ถือว่า
ยำ
งานแต่งหลานงานแต่งในญาติเครือญาติทั้งหมดนะครับเราก็รู้สึกว่า มีความสุขนะฮะเห็นแล้วนะฮะท่านผู้ชมที่นั่งชมอยู่นะครับเราก็ขอบคุณทุกคนนะวันนี้ที่ให้ข้อมูลแล้วก็สัมภาษณ์นะครับทุกคนโอเคนะฮะก็ช่วยกันถือครับตอนนี้ฮะบังยูมหาชนคนละล้าครับเรามาอยู่กันที่พักพวกเพื่อนฝูงนะฮะที่มาจากต่างแดนนะฮะมาจากต่างถิ่นแต่ว่าอยู่ในจังหวัดกระบี่หรือต่างจังหวัดฮะวันนี้เจ้าบ่าวมาอยู่กลุ่มนี้นะฮะวันนี้วัยรุ่นทั้งหมดนะไม่มีคนแก่นะฮะบอกก่อนว่าวัยรุ่นทั้งหมดนะเดี๋ยวสัมภาษณ์ผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันคนไหนครับผู้ใหญ่มาจาก
ครับผม ครับ ครับครับเนี่ยครับอ่า
ตาครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับผู้ใหญ่ครับเดินทางมาในงานแต่งของน้องหนันวันนี้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวครับ
ก็ ครับ ครับก็ยินดีนะครับที่นะครับได้เป็นแขกนะครับ
ครับ
ของบังหนันนะครับ
ครับ
และก็ได้มาเจอพี่น้องของบังหนันนะครับ
อยากอวยพรอะไรให้ทั้งคู่ฮะ
ก็ ครับอยากเอาไว้พรให้ทั้งคู่นะครับมีความสุขอ่ามีลูกไวๆมีหลานไวๆครับครับผมครับขอบคุณมากครับ
ก็เริ่มจะมีแล้วแสดงความยินดีด้วยผมก็เริ่มจะจะมีลูกแล้ว
ครับนี่ครับ
ได้ข่าวว่าจะมีลูกด้วยเนี่ย
ครับผมครับ
ครับยังไงก็ขอให้มีความสุขรีบปั๊มใหม่เร็วๆนะฮะ
ครับครับ
นะโสดคนใหม่ให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองฮะ
ครับขอบคุณครับ
ครับคนต่อไปครับ
ครับ
มามาผมไม่ผมไม่เปิดผมมาจากพังงาด้วย
มีใครบ้างเอ่ยนะ พักพวกเอ่ย
นี่เพื่อนมาจากพังงาจะเด็กที่นี่
จากพังงานะครับ
ครับ เอานี่นี่มาจากนู้น
นี่
ไปวิ่งนะ
เจ้าบ่าวจากบ้านเองนะ
นี่เพื่อนเพื่อนมาจากกุ้งจังนคร
อันนี้นครนะมาไกลนะชวนเพื่อนมา
เพื่อนเพื่อนทำให้เรียนยาลากัน
นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรจากบ้าน
ชื่อ ซิกดิกครับ
ครับ
ก็วันนี้มางาน เพื่อนก็มีขอให้ มีความสุขแล้วก็ มีลูกเร็วๆ
คนนี้เพื่อนสมัยเรียนยะลาด้วยกัน
อ๋อสมัยเรียนใช่ไหม
ครับก็
เพื่อน นครท่าสารา
บางนั้นเป็นเป็นคนยังไงบ้างตั้งแต่รู้จักกัน
ดี ก็ ก็ <coughs> ใจถึงครับ
ได้ถึงเนี้ยแล้วก็ดีใจนะวันนี้ที่
ดีใจดีใจมากที่ได้มางานวันนี้
เอาไว้พรอะไรให้ทั้งคู่ดี
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ครับ
เห็นบอกว่าได้มานั่งสักสี่ห้าชั่วโมงก็ยังดี
อันนี้ ครับอันนี้เจ้าบ่าวพูดนะวันนี้เจ้าบ่าวเต็มที่เลยนะ
ครับผม รู้สึกดีใจได้อยู่กับพวกเพื่อนๆและทีมงาน
ครับ ก็ฝากอะไรส่งท้ายคลิปนี้ฮะเดี๋ยวบังยูมหาชนนะครับขอบคุณทุกคนที่
มาจาก ต่างที่ ครับ
กำลังนะฮะติดตามกันแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะฮะกดติดตามนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะช่องสรัญยูมหาชนคนหลั่นล้าครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะสรัญยูมหาชนทาง Facebook นะครับเจ้าบ่าวนะฮะส่งท้ายเจ้าบ่าว อันดับแรกหลังแต่งงานไปจะทำอะไรก่อน
อ่า
อันนี้เป็นคำถามจาก
<laughs> เออ
ตอบไม่ได้นะตอบไม่ได้นะ เอ้าใครอยากฟังเจ้าบ่าวพูดตบมือขอเสียงดังๆหน่อยครับ
ว่า เออ เออ
บอกความในใจก่อนแล้วกันนะ
อ่า ว่า จะจะสร้างครอบครัวแล้วก็อยู่อย่างแบบ อ่าอ่าแบบว่า เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน
ครับ
ทั้งครอบครัวเจ้าสาวและเจ้าบ่าวคืออยากให้อยู่กันเป็น
ครับ
ญาติพี่น้อง ทั้งสองฝ่ายแล้วก็อยากอยากให้ใช้ชีวิต ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปครับ
แล้วก็ อีกหนึ่งคำถามนะส่งท้าย
ครับผม
นะหลังจากเราแต่งงานไปแล้วเรามีการวางแผนวางอนาคตครอบครัวยังไงบ้าง
อนาคตครอบครัวตอนนี้ผมและก็ทั้ง ทั้งแฟนตอนนี้นะครับ ได้ทำงานของ ท้องถิ่นด้วยกัน
ครับ
ได้ทำงานที่เดียวกัน ถือว่า อัลเลาะห์ให้นะครับตรงนี้เพราะว่าเราได้ทำงานเกี่ยวกับช่วยเหลือผู้ผู้สูงวัยเพราะว่ามันจะได้มีบุญจะทำให้เราแบบ
ครับ ถือว่าเราช่วยเหลือสังคมทางหนึ่งเนาะ
ครับผมครับผม
ครับ
เพราะตั้งผมและแฟนตอนนี้ได้ทำการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในตำบลบ่อน้ำร้อน ของกันตังนะครับ
ครับ ขอบคุณน้องหนันมากครับ
ครับขอบคุณบังยูมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับช่วงสุดท้ายนะครับยูมหาชนคนละลาวันนี้เราต้องร่ำลาจังหวัดตรังไปก่อนฮะเดี๋ยวไปติดตามคลิปใหม่กับบังยูมหาชนคนละลาก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆจากจังหวัดตรัง แล้วก็ล่ำลาไปเลยเดี๋ยวนี้ครับขอบคุณครับ